สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มีตัวเลขมาจากทางพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ ลาวส่งตัวเลขมาแล้วเนาะ ทักมาหาเมื่อกี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจังใดเจ๊ลำไยสิพาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เข้าถึงบ้านเนาะ ใกล้จะถึงบ้านล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านนอกล่ะค่ะ ออกมาเรื่อยล่ะค่ะ ก็ไปหลายบ้านหลายทาง มาทางพี้ก็เป็นบ้านเกิด เข้ามาบ้านทางนี้ก็จะสิพาพักจอดลงตัวเลขให้เอฟซีได้เบิ่งนำกันล่ะค่ะ ตัวเลขชุดนี้จะเป็นตัวเลขของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ พ่อเซียนทางร้อยเอ็ดปล่อยมาเมื่อกี้กะเข้าอยู่ค่ะ เข้าชุดแรกของเรา บางเทื่อบางท่านบางคนก็สิบ่ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ คลิปแรก หรือจังใดกะ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้ค่ะ คลิปแรกก็สิมีหลายคลิปแน่ คลิปแรก คลิปสอง คลิปโค้งสุดท้ายค่ะ ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวชุดนี้ก็จะเป็นชุดแรกก็ว่าได้ ชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นสิให้มาอีกก็จะใกล้มื้อหวยออกล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้เบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จอดรถแล้ว เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ เข้าบ้าน จอดลงตัวเลขให้ทางเอฟซีได้เบิ่งได้ลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขของพ่อเซียนเมืองทองเนาะค่ะเนาะ พ่อเซียนเมืองทองหรือพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ ช่วงลาวส่งแนวทางมาให้กะช่วงขับรถอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขาพอดีเข้าถึงบ้านเด้ เข้าถึงบ้านแล้วเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันล่ะค่ะ งวดประจำวันที่ 1 วันที่ 1 เมษาค่ะ วันที่ 1 เมษา 66 ของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ พ่อเซียน พ่อเซียน พ่อเซียนร้อยเอ็ดหรือพ่อเซียนเมืองทองล่ะค่ะ พ่อเซียนร้อยเอ็ดหรือพ่อเซียนเมืองทองที่เคยลงคลิปไปนำกันล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็สิให้จำไปในนามเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ เพราะว่าปล่อยมาในนามเซียนร้อยเอ็ดแล้วก็เป็นคนคนเดียวกันล่ะค่ะ กับพ่อเซียนเมืองทอง กะลึงทางเรียกพ่อเซียนร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เบิ่งไปในนามพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ พ่อเซียนร้อยเอ็ด พ่อเซียนเมืองทอง คลิปนี้ลาวก็ส่งตัวเลขมาให้เลยค่ะ บ่ได้คุยกัน ต่างคนต่างยากเนาะ เวลาบ่หลาย ลาวก็ปล่อยแนวทางมาให้เลยล่ะค่ะ ส่วนฮานอยก็เข้าในกลุ่ม เข้าในกลุ่ม เบิ่งในกลุ่มก็ได้ค่ะ กลุ่มของพ่อเซียนก็มีค่ะ กลุ่มทางพ่อเซียนก็มีกลุ่มคือกันค่ะ เข้าในกลุ่มเบิ่งของลาว ส่วนรัฐบาลก็จะได้แนวทางนำลาวมาปล่อยอยู่ค่ะ แนวทางรัฐบาลลาวก็สิให้มา ส่งมาให้ ส่งเป็นตัวเลขมาให้เลยล่ะค่ะ รัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษา งวดประจำวันที่ 1 เมษานี่ ให้วิ่งให้รูด วิ่ง วิ่งรูดไปที่เลข 5 กับเลข 9 ค่ะ 5 กับ 9 พ่อเซียนจับคู่มาให้ 79 79 96 92 92 56 57 57 59 ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดรัฐบาลไทยล่ะค่ะ แต่มันมีสองชุดเด้อค่ะเด้อ สองสูตรคำนวณ พ่อยอดให้มาเป็นสองสูตรค่ะ เป็นสองชุด อันนี้จะเป็นชุดแรก อันนี้จะเป็นชุดที่สองค่ะ อันนี้จะเป็นชุดที่สอง ชุดที่สองจะมาฝั่งนี่ล่ะค่ะ ชุดที่สอง ชุดที่สองให้วิ่งรูดไปที่ วิ่งรูดไปที่ 6 7 ค่ะ 6 กับ 7 ให้วิ่งรูดไปที่เลข 6 กับเลข 7 อันนี้จะเป็นชุดที่สองค่ะ อันนี้จะเป็นชุดแรก ชุดที่สองพ่อเซียนให้มาวิ่งรูดไปที่เลข 6 เลข 7 จับคู่มาให้ 70 71 70 71 6 67 67 67 67 แล้วก็ 78 78 68 64 ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่ อ๋อ 70 71 67 เอามาอีกหกคู่หนึ่ง 61 ค่ะ 61 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่ค่ะ 70 71 67 61 78 68 64 64 สี่ ห้า หก เจ็ดคู่ ชุดแรก ชุดแรกให้มาหกคู่ หกคู่ หกคู่ค่ะ จะได้เบิ่งไปชัดๆ บางเทื่อเขียนบ่ตรงกันกับในโทรศัพท์เนาะ 79 96 92 79 96 92 56 57 59 ค่ะ ครบเรียบร้อย อันนี้จะเป็นตัวเลขของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ
ค่ะ แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดก็จะได้เบิ่งไปนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ จะมีชุดหนึ่ง ชุดสองค่ะ แนวทางชุดนี้ก็จะเป็นชุดแรกค่ะ เดี๋ยวชุดโค้งสุดท้ายพ่อเซียนร้อยเอ็ดจะตัดออกมาเหลือจักคู่กะ อย่าลืมอย่าพลาดล่ะค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เนาะ คลิปต่อไปเฮาก็สิได้เบิ่งแนวทางไปนำกันอีกล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขกะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยง จังใดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ